เหมือนก็ว่า พอ เราอยู่แบบไหนเราก็อยากให้วัวเรา อากาศถ่ายเทใช่ไหมล่ะมันสะอาดกินอะไรหลายๆอย่าง
เย็นดี พูดใส่ไม้เรือนี่ได้ได้ได้ผมจะถ่ายไปเรื่อยๆนี่แนะนำคนเลี้ยงวัวเฮ้ยน้องอุ้ยมาฟาร์ม
ครับ
ID9
ID9 ครับ ID9 ฟาร์มน้องใหม่ครับ
<laughs> โอ้ยแนะนำคนเลี้ยงวัวเนี่ยเลือดร้อยอะไรเงี้ย เออทำไงดี
เหมือน มันก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งครับ อย่างพี่ทำนี่พี่ไม่ได้มีเงิน มูลมังของพ่อแม่ กู้ธกสอย่างเดียวครับ
ใช่ อืม
ไปเช็คได้ครับธกส
เอานี่แหละอุ้ย
มันบอกว่าเหลือแต่กู้ระเบิดนี่แหละ
คนทั่วๆไปก็ต้องแบบนี้แหละโอ้ย
คิดว่าพี่มีเงินมาทำไหมอะพี่กู้ธกส3.5
ไม่มีเงิน
ล้านครับ กู้ธกสมา3.5 ล้าน ผู้ใดมาเนาะ เชิมโอ้
เดี๋ยวเชื่อม
พี่เชิมมา
ลงเมีย
ได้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  คอกสะอาดวัวสวยเออนี่แหละ <laughs>
เชิม มาไงนอกพ่อใหญ่
ตังมาปล่อยกู